ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
Kill.
พลังมังกร
Onslaught.
ต้อนรับการกลับมาของข้า
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับการเล่นอ้อยของผมนะครับ
มังกรฟาด
อันนี้เป็นเกมซ้อมของผมนะครับ ที่ซ้อมทีมนะครับของทุกวัน
ปราบศัตรูให้
ครับ วันนี้ผมจะสอนเล่นอ้อยนะครับ ก็ผมจะทำให้ stack อะต้นเกมนะครับ stack ต้นเกมอะเป็น
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
หลอดสี ส้มๆนะครับ อยู่ช่องที่สามนะครับ แล้วก็เราฟาร์มครับผม เราจะข่วนก่อนแล้วก็ skill หนึ่งครับ จะลด cooldown skill หนึ่งอีกทีหนึ่ง จะฟาร์มไวขึ้นนะ
เย้
ก็ต้นเกมไม่มีอะไรมากครับ ฟาร์มตาม timing เลย ตอนนี้ผมเลือกที่จะจบล่างนะครับ ผมจะไปทำไวโอเลตนะ
พุ่มไม้ด้วย
ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ช็อตนี้เราก็คุมกลาง ข้างบนได้ first blood นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
เราแท็กกลางครับเพื่อความรวยครับผม อืม ช็อตนี้เหมือน roam เขาจะมาคุมกลางด้วยนะครับ เราต้องระวังนะ โอเค เขากลับมาฟาร์มแดงปกตินะ
ถูกโจมตี
เวลาโหนก็จะโหนกับป้อมจับ พวกหินได้นะครับไฟ อืม ช็อตล่างนะไบโอลึกมากครับ ดู minimap บ่อยๆนะครับ เวลาเล่น ป่าเล่นทุกตำแหน่งครับ ช็อตนี้ผมเห็นมันปิดบนนะ แล้วก็มันใช้ skill กับสกัดหมดแล้ว ผมว่าปิดได้นะ น่าจะปิดได้นะทุก โอเค น่าจะตายแล้ว โดนลัด โดนลัดสองตัว ไม่เป็นไรครับ timing มังกรเกิดนะ แล้วก็ แล้วก็รอดูว่า เราก็เลือกเอาครับว่าจะเอามังกรหรือว่าจะเอา dark นะ แต่ผมเลือกเอามังกรนะ
ป้อมเลน Dark ของเรา
แต่เหมือนเพื่อนจะได้ล่างนะครับ แต่สลิมหิวครับช็อตนี้ ก็แลกกันไป นะครับช็อตนี้เราก็มาเอามังกรนะเพราะฝั่งข้างบนเรา เอ่อเขาตี dark ไปละ blue เขาก็ขึ้นนะครับ เรารอเวท blue ต่อได้เลยถ้าเขาเข้า blue เรานะ อืมเหมือนจะแหลมนะโรม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหน
อืมโดนลาดอีกแล้ว ช็อตนี้เราก็เข้า blue นะครับ เพราะว่าเอรันดอร์เข้า blue แล้วล่ะ เหมือนไบโอจะแหลมนั่นแหละ
เอาล่ะ ไปกันเลย เจ๋ง
ช่วยดู เพรส
อืมน่าจะกลับมาทำล่างนะ
มังกร
กลับมาฟาร์มแล้วครับทำนิ่ง
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
เราก็ฟาร์มปกติ ช็อตนี้น่าจะเล่นล่างได้นะหรือเปล่า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค เรารอแท็กกลาง
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
เอรันดอร์อยู่บนนะ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ผมรอเล่นข้างบนนะครับช็อตนี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอเอรันดอร์เล่นละเราก็เข้าเลย ก็ตัดผักละ อืมจุกผม โอเคตาย
สวย
ตรงกลางน่าจะมีหมีดักอยู่นะเราต้องอ้อมๆนะครับ เพราะว่าแพนด้าหาย
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน
แล้วก็แท็กกลางเหมือนเดิม ไม่มีอะไรทำก็กลับมาฟาร์มบูครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ช็อตนี้เหมือนข้างล่างจะมีประเด็นนะ น่าจะได้ฟิกเมดปะ อืม อืมไม่ได้ โดนผลัก
มังกรฟาดฟัน
อืม timing แดงเราเราจะขึ้นนะเราต้องกลับมาฟาร์มเลยก็ได้เราเล่นใจเย็นๆนะครับทุกตำแหน่งเลย ช็อตนี้เราได้ป้อมล่างแล้วนะแล้วก็น่าจะสลับนะครับ เราไปปิดบนดีกว่าเพราะข้างล่างอ่ะมันมีตัวหนึ่งแล้วก็ข้างบนตายหนึ่ง ถ้าเราไปปิดก็จะเป็นแบบว่าห้าสาม น่าจะโลกันหมดแล้วนะผมน่าจะเข้าได้
ขนมนี่สำหรับไอริ เอออยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
ช็อตนี้แพนด้าน่าจะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ทัน เอาเอามังกร object ก็เป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับ
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
กรงเล็บฉัน
ช็อตนี้น่าจะขึ้นกลางได้ปะ
ไหนใครอยากลองบ้าง
โอเคขึ้น เราให้ปลาหมึกเท แล้วเราแบบว่าเข้าแค่ไบโอนะ ไม่สนใจแทงนะ เข้าไบโอ จึ๊บ ออกได้ด้วย เขาเรียกว่าการโฟกัส ตัวที่เราจะฆ่านะครับ
มังกรฟาดฟัน ย่า
ก็ค่อยๆเล่นไป
เอาละ ไปกันเลย เจ๋ง
ช็อตนี้ผมจะเอาเลือดแล้วว่าจะไปเคลียร์บน ตรงกลางมีประเด็นบ่อยมาก
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ผมว่าถ้าผมไปกลางน่าจะปิดกลางได้นะปิดทันเลยนะ เอ้ยมีตัวตีอยู่ ไบโอ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
น่าจะฆ่าได้นะ ตัวเดียวด้วย
กำลังไป
ยับไปซะ
ชึบโอเคตาย
ได้แค่นั้นเองเหรอฉันยังไม่ทันเอาจริง เลย
Your team has destroyed a tower.
เอรันดอร์มาแล้ว เฮ้ยคิกซี่ด้วย
มาดูกันว่ากรงเล็บคู่
สวย
นี้จะเก็บได้อีกกี่คน
Your team has destroyed a tower.
พอเราฆ่าเสร็จเราโลเราอะไรเงี้ย เราก็กลับมาฟาร์ม กลับมาเอา object ได้นะครับ ไม่ต้องไปเล่นต่อ เล่นแบบค่อยๆเล่นใจเย็น ตาม step เรานะครับ
กรงเล็บฉันพร้อม แล้ว ไหนใครอยากลองบ้าง
วิธีการเล่นป่านะครับ ก็ อันดับแรกเลยคือทุกคน เราไหนเราจะฟาร์มไหนเราจะแท็ก creep เนี่ย คือเราต้องรวยครับ ในเมื่อเรารวยแล้วเราก็ต้องแบกเพื่อนให้ได้ครับ ความหวังมันจะอยู่ที่เราสูงอะ ตำแหน่งนี้ เพราะเราทั้งฟาร์มทั้งแท็ก creep ทั้งเอา object อะไรหลายๆอย่าง เมื่อเราได้ทรัพยากรในเกมเยอะกว่าเพื่อนอะไรอะไรแบบเนี้ย มันก็ต้อง แบกให้ได้นะครับ แบกไม่ได้ก็แพ้ ไม่แพ้หรอก อาจจะมีตำแหน่งอื่นที่แบบแบกให้เรา ช็อตนี้ก็เข้าไปเลยครับผม ได้คิกซี่หนึ่งตัว
ได้แค่นั้นเองเหรอฉันยังไม่ทันเอาจริงเลย
อืม ถามว่าตัวอะไรเก่งเหรอครับเมตาเนี่ย เก่งทุกตัวครับ ถ้ารวย ถ้าตัวมันรวยมันก็เก่ง
มังกรฟาดฟัน
แต่รอจังหวะดีๆ เราต้องโฟกัสตัวที่เราจะฆ่านะ
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แพนด้าโดดละ ผมว่าข้างบนน่าจะเล่นได้นะ เราไม่ต้องเอาตายครับ เราเอาเลือด โอเค เจ็บหมด เจ็บหมด ตอนนี้เราก็โลนะครับ แล้วก็ดูดเลือดกับคีปได้ แพนด้าน่าจะมาเคลียร์กลางนะ โอเคมาละ เดี๋ยวผมลองซื้ออันติมัน
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Has been defeated.
ชิป
ไม่ว่ายังไง
ไม่โดดอ่ะ
ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ
น่าจะต้องถอยแล้วล่ะ เนี่ยไม่ได้เราก็ถอย มาฟาร์มมาเอา object ครับ ผมว่าช็อตนี้มันตายสองเราน่าจะเอาสอง object ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปตี dark ดีกว่า น่าจะได้ทั้งสองข้างล่างไม่แน่ใจ
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว
ขอโทษด้วย
ไหนใครอยากลองบ้าง
ข้างล่างแลกกับชีวิตวะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวเราทำบนกัน
Your tower has been destroyed.
ช็อตนี้เราไปเล่นกลางได้นะ
ทาจิเหรอ
ดูจังหวะเอาครับ
เจ้าหมอนั่นเอาแต่บทอะไรไม่รู้เรื่อง
มันน่าจะถอยแล้วนะ ผมปิดล่างได้ปะวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สองตัว
An ally has been defeated.
ตาย
ดูกันว่ากรงเล็บคู่นี้จะเก็บได้อีกกี่คน
เฮ้ยเวโอเวโอเวโอแหลม <laughs> เนี่ยซื้อตีเป็นได้ เราต้องมีเชิงครับเวลาเราเล่นเกมนี้เมดแหลมนะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
สวย
Legendary!
อืมผมโดนตายเลย
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
ไม่เป็นไร
โจมตี
คิดผิดซะแล้ว
ตัดกลับมาครับผม
กำลังไป
อืมเราขึ้นบ้านน้อยยากนะครับ เราต้องทำเว็บ ให้มันเท่าๆกัน
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ฟาร์มไปก่อน
An enemy has been defeated.
เรนดอร์ตาย ผมรอเล่นจังหวะแบบ จังหวะ carry เขาหลุดตำแหน่ง mage หลุดตำแหน่งเนี่ยผมจะรอไปฆ่า ตอนนี้ เข้าไม่ได้ผมก็จะไม่เข้านะ รอเล่นจังหวะสองนะครับ ผมว่าแพนด้าน่าจะหิวอยู่นะ มันยกอะเข้าไม่ได้ อืม ฟาร์มไปกันครับผม น่าจะมีตัวมาเคลียร์บนป่าวะ
ฉีกให้เป็นชิ้น
กรุ๊ปล่างหมดเลยเฮ้ยแพนด้า
ๆยับไปซะ
หนีไปแล้ว แพนด้ามันหนีกู ต้องออกแล้ว เอาดาร์ก ก็โหนสองสลิงก็ถึง โกงมากครับ ทำต้นเกมไม่โหด
An enemy has been defeated.
พลังตายสอง
Enemy ultimate.
กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว หืมไหนใครอยากลองบ้าง
อืมมีดมันอยู่ไหนวะเอ๊ะ ผมว่าแพนด้าน่าจะยังไม่กลับไม่กลับนะ แต่ผมลองปิดดู
Double kill.
ตายแล้ว ไป น่าจะจบได้
You have defeated an enemy.
ขึ้นขึ้นกลางอ่ะ น่าจะได้กลาง
Your team has destroyed a tower.
คนอ่อนแอ
ผมอ้อมมาเมน อืม
You have defeated an enemy.
เกือบตาย มันเกิดแล้วเราน่าจะต้องถอย นี่ครับเล่นไม่ได้แล้วก็ถอย
มังกรฟาดฟัน
แล้วก็กลับมาฟาร์มเอาเลือดนะครับ อืม ช็อตนี้เราเหมือนเราทำ wave สามทางด้วย แล้วก็เพื่อนพร้อมเล่น น่าจะขึ้นล่างกัน เดี๋ยวเราโฟกัส carry มันดีกว่า
ขนมนี่สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ
เข้าไม่ได้แล้วครับเข้ามันยกแล้ว ยกอ้อมไป
ป้อมศัตรูแตกแล้ว
หน้าโดดแล้วไม่น่าถอย
Your team has destroyed a tower.
เราโฟกัส carry เอ๊ะกิ้งแล้วครับผมเรียบร้อยเป็นในกอง
An ally has been defeated.
ช็อตนี้โอเค
An enemy has been defeated. Ultimate. Double kill.
ยกตีครับผมใช้ลูกอยู่ในกอง
Dominating.
ก็ถ้าใครอยากฝึกเล่นนะ มีตัวที่เล่นง่าย
Victory.
มาก ลองดูคลิปผมเป็นแนวทางได้นะครับ ก็ใครชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฉันจะบดขยี้ ไม่ให้เหลือซากเลย